สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมมาชมยายสุขนะคะกำลังแกว่งไหม เตรียมรอให้ลูกสาวต่ำหูค่ะ มาเยี่ยมมาชมไปด้วยกันนะคะ
รวงมีสองเส้น
อันนี้มันก็ไม่สามโบกคุณตัวนั้นนะ
สามโบกผู้เดียวสามเหล็ก
สามโบกมันคือว่าสองเส้นซะนะ
เนี่ยสองเส้นเนี่ยสองเส้นลังกันเนี่ย
แต่ระบบพร้อม เขา
มันเป็นหกเส้นแบบนี้เลยเนี่ย
ล้างเท่ากัน
โอ้ เอาอันในควบแล้วมันอยู่ข้างไหนทางผู้หรือทางพี่
นี่ควบอ่ะ
โอ้
เขาปั้นออก
เอาซุปนี่
เอาซุ้มนี่ลังไปพี่
โอ้ ซุป อันนี้อันนี้หลอดหน่อยนี่เส้นเดียวแม่นบ่
เออ สอง สองคือกันอันนี้สองอันนี้สองอันนี้สอง
สองเส้นอยู่แล้ว
สองเส้นอยู่แล้ว
เนี่ย ก็อันสองอยู่แล้วควบไปได้อีก
นั่นละควบละควบเหลืองกับแดงใส่กันนี่เดีเนี่ยเขาเอิ้นควบอ่ะเนี่ย แดงกับเหลืองใส่กัน เขาเลยเอิ้นควบ
ไม่ ก็ควบมาควบ
ไหมควบเขาเอิ้นไหมควบ
ควบให้มันอันให้มัน บ่แม่นให้มันเส้นใหญ่กว่าเก่าจังซี่บ่คือมันให้มันลายให้มัน โอ้ให้มันมีลาย
เออให้มันมีลาย
ให้มันมีลาย
ถ้าเอาเส้นเดียวมันสิมันเป็นลาย เขาเลยเขียนใส่กัน
อ๋อ อันนี้แบบใหม่เนาะนี่เนาะข้อยบ่เคยเห็นลักษณะ
นี่ดิอันเป็นเหตุสำเร็จ
มันมีสามบู
ลองกับมีนะ
อันนั้นสีแดงกับดำ
อันนี้
คนละอัน
ลองใส่มีหัว
อันนี้แดงกับดำ
อันนั้นแดงกับดำอันนี้เหลืองกับแดง
เอาไว้ลองมี เอาไว้เป็น
รวงมี
เอาเป็นลายลวงมีเนาะโอ้ข่อยก็เข้าใจยากเนาะ ข่อยก็ปึกเนาะข่อยก็ปึกแล้วบัดนี้ข่อยก็บ่รู้
ยากอยู่วะมันจะสิเฮ็ดได้เนาะ มาอยู่บ้านมาเฮ็ดเด้อ
โอ้ยเฮ็ดบ่ได้ดอกขี้คร้านแล้ว อัน เฮ็ดแล้วก็ให้เขาพูดตำหูพูดจุพูดตีลวงลองนะ
พุ่นละจำมาผู้นี้เฮ็ดออกให้เขา
ติ
เออเขียนปั้นใส่หลอดแล้วก็ให้เขาไปจำ
อืม อืม
ปั้นแล้วบัดนี้เขาปั้นออกจากหลอดนี่ดิมันน่ะ ปั้นออกเอาหลาว่าปั้นออกอีก
เอาปั้นออกจากโบก
เออปั้นออกจากโบก ปั้นออกอีกเส้นนึงให้ใครจำได้
อันเจ้าค่อยบับใส่หลอดอีกเที่ยนึง
ใส่หลอดอีกเส้นนึง
หอยไม่เจอเบิ่ง
เออ
อันนี้แกงออกเบิดก็เนี่ย
อันนี้ก็เดียวกันดิ
อันเดียวกัน
เจ้าก็ไปค่อยไปแกงใส่อันนั้น
แกงใส่นี่บัดนี้เขาก็ปั้นออกจากนี้เห็นไหม
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยว
มันหลายขั้นตอน
เอาสองอันนี้ เจ้าคือแกงหลายเส้นข่อยงงนะ
<laughs> แล้วเร็วคาเทศเส้นเดียวมาแล้วไว้
อันนี้มันสิไปควบกับไผนี่
สองสีเหลืองกับแดงนี่นะ
นี่เหลืองกับแดง
เหลืองกับแดง
อันนี้ก็เหลืองกับแดง
เหลืองกับแดงคือกัน
แล้วมันสิควบใส่กันแบบใดบัดนี้
นี่เลยเขาปั้นนี่เลยเขาปั้น เขาปั้นใส่กันสองเส้นเลยเนี่ย
อืม
ใช่หนึ่งเหลืองใช่หนึ่งแดงเขาปั้นใส่กันแล้วนี่เขาก็มาใส่หลอดเขาก็มาแกงออกมานี่
อืม อืม
ออกมาเป็นเส้นเดียวนะคะ
ออกมาเป็นเส้นเดียวกันคือเขา
มันก็เส้นเดียวกันเลยมันก็เส้นเดียวคือเก่าเด้อคือ
เส้นเดียวแล้ว
อันนั้นก็เป็นเส้นเดียวคือเก่า
เออเขาเอิ้นไหมควบ
แค่นั้นสองสี เหลืองกับแดง
อันนี้มันเป็นแล้วมันเป็นสองสีแล้ว
เออ
ไปแกล้งหยังอีกซั่นน่ะข้อยว่านะ
ก็แกงบ่แกงมันสิหันตี
อ๋อ
อีแม่แกงให้มันหัน มันบ่หลาย
อันมันบ่หมุนกัน
เออ ให้มันเจียวกันดี
อืม โอ้
อันนี้เขาปั้นใส่กันซื่อๆเนี่ยมันบ่หลายดิเนี่ย
อืม อืม
มันบ่หลายเนี่ย
โอ้มันบ่หมุน
เออ
มันบ่หันใส่กัน
เขาจะมาให้มันหันอีกเส้นหนึ่ง
โอ
มันหลายขั้นตอน
้ เด้ โอ้ยหลายขั้นตอนเนาะ
หลายขั้นตอนจะสิได้ว่าสิขายแพงบ่แม่นดิของ
อืม <laughs> อันนี้ล่ะเมื่อยในแกงน่ะเนาะ
จะสิมาย้อม จะสิมาย้อมจะสิมากวักสิมาปั้นอีก
อืม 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 อืม
หลายขั้นตอน
เอ้ยขยันเนาะ
เฮ็ดไปเสร็จละ
โอ้ซอยเขาติ
เฮ็ดไปทำไป
อายุเท่าใดแล้วนี่ ขอโทษ
70เท่าไหร่ละ73 74แล้วล่ะ
เดี๋ยวเห็นเก่งไปนี่วะ
ตาก็บ่เห็นหงแขวก็บ่มี
โอ้แขวไปใส่เนาะแขวนะ
แขวร้อนหมดแล้ว
<laughs>
อยากอาย
ห้ามยิ้มเด้อมาซั่น คันสิยิ้มใส่หน้ากากก่อนเด้อซั่นว่าซั่น
กันคนมานี่ใส่หน้ากากดอกมันอยากอายเว้า
เด้ <laughs> เออ
บ่ไหว ตาก็บ่เห็นหง
จ้า อันนี้เอิ้นแกงไหมควบ <laughs> เอ้ยขยันเนาะ
แจ้งให้เขาเฮ็ดให้เขาอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
อืม อืม แกงก็บ่ปวดแขนซ้ำแกงน่ะ
บ่ปวดดอกเบิดมื้อ
เด้
แล้วหาปันเกียบเต็มนี่พุ่นแล้ว
เด้
แจ้งได้เบิด
โอ
ปวด้มีมันนี่เดี๋ยวปวดทุกอย่าง
เออ มันเนาะ
เฮ็ดไปซะนั่นล่ะเฮาบ่มีหลายเฮ็ดไป
โอ้นี่ล่ะนี่ค่ะของแพงได้ไหมนี่ของแพง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ